สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มา อยู่ในสวนปาล์มนั่นเองครับผม มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่ง ได้ ส่งข้อความมาสอบถามผมนะครับ ว่า คือ เหตุผลที่เขาถามคือเขาดูคลิป วิดีโอท่าน หนึ่ง คือเขาก็เลยเกิดการสับสนนะครับว่า ปาล์มทำไมเขา ตัดกิ่งออก ปาล์มต้นเล็กนะครับที่อยู่ เขาเรียกว่า ปาล์มที่ปลูกไอ้ติดขอบฝายหรือขอบบ่อนั่นเองครับผม ปาล์มที่เขาปลูก ขอบบ่อแล้วเห็นเขาตัดทางออก ก็คือเขาจะตัดออกประมาณ ประมาณศอกหนึ่งนะครับความหมายก็คือ ปาล์มที่อยู่ที่เขาปลูกไอ้ ตามบ่อหรือตามขอบสระนั่นเองครับผมความหมายก็คือถ้าเกิดเขาก็ ปลูกแบบว่า กันดินสไลด์หรือดินทรุดนั่นเองครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียหน้าดินขอบบ่อนั่นเองหรือขอบสระนั่นครับผม สาเหตุที่เขา ตัดกิ่งออกนะครับ ตัดก้านปาล์มออกนะครับ ต้นนี้ยังไม่สูง ต้นนี้มีลำต้นแล้วนะครับผมจะเรียกว่าทางปาล์ม ถ้าขอบเบาะต้นเล็กอยู่ผมจะสมมุติว่า ต้นเล็กอยู่ผมจะเรียกว่ากิ่งปาล์มนะครับผม เรียกว่ากิ่งปาล์มถ้าต้นเล็กอยู่ต้นที่ยังไม่มีลำต้น ยังไม่มีลำต้นเราก็เรียกกิ่งสมมุติต้นนี้ต้นเล็กอยู่กิ่งปาล์มที่เขาตัดออกประมาณ1ศอกกว่าประมาณ1ศอกกว่านะครับผมเขาจะตัด กิ่งปาล์มหรือทางปาล์มออกกิ่งประมาณศอกกว่าสาเหตุที่เขาตัดออกเพราะว่า อยู่ขอบสระใช่ไหมครับ คือ ใบเวลาเขาเอาน้ำเข้าบ่อหรือน้ำเต็มบ่อ ทางใบ มันจะไปจมกับน้ำนะครับผม ทางใบ สมมุติ ทางใบตรงนี้ จะไปจมกับน้ำ ทางใบจะไม่สามารถนะครับสังเคราะห์แสงได้นั่นเองเพราะว่า ต้นไม้จะ ทางใบของต้นปาล์มจะไม่สามารถ คอย คลายออกซิเจนได้นั่นเองครับ เขาก็เลยต้อง แต่ใบยอดที่โผล่ ที่อยู่ เหนือน้ำขึ้นไปก็จะไม่จม ก็จะสามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองครับผมแต่ถ้าทางใบที่จมน้ำนะครับทางใบที่จมน้ำก็คือเขาจะตัดออกประมาณศอกหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ก้านหรือกิ่ง ทางใบ เพื่อที่จะ ไม่สะสมอาหารนะครับแต่ทางใบจะ ยังมีความชื้น จะยัง เก็บธาตุ ย้ำนะครับว่า ทางใบ ยัง มีความชื้นจะเก็บธาตุอาหารนะครับธาตุนี่หมายถึงธาตุอาหารธาตุ นั่นมาจะแปะ จะ เก็บอาหารหมายถึงว่าธาตุก็คือเก็บน้ำมีความชื้นอยู่ใน ทางปาล์มหรือกิ่งปาล์มนั่นเองครับผมเพื่อที่จะให้ ฐาน เป็นเสบียงให้ฐานอย่างเดียวแต่จะไม่สังเคราะห์แสงคือจะ ให้ ธาตุอาหารแก่เป็นเสบียงธาตุอาหารแก่ลำต้นเพื่อที่จะให้ลำต้น ยังคงสภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเรา ไม่ แต่ง ทางปาล์มออก กิ่งปาล์มหรือกิ่งปาล์มออกไอ กิ่งปาล์มทางปาล์มจะจมน้ำอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ จะทำให้ บางครั้ง ปาล์มทลายเน่า หรือยอดหักนั่นเอง เพราะว่าสะสมและธาตุน้ำไว้เยอะครับผม ถ้าทลายไม่เน่า ก็จะยอดหักอยู่ประมาณนี้ครับ ก็เขาก็เลยตัด แต่งทางปาล์มออก เหลือความยาวประมาณศอกหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าปาล์มเล็กเขายัง ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องแต่งครับก็คือความหมายของปาล์มเล็กต้นปาล์มเล็กนั่นเองครับผม ครับผม หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นแนวทางสำหรับ ท่านผู้ชม หลายๆท่านที่ยังเป็นมือใหม่ ส่วนใครที่ มีทักษะหรือความรู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้ครับ หรือถ้ามีแนวคิด ดีๆก็ลองเสริมแนะเข้ามานะครับผมอาจจะได้ไปปรับปรุงนั่นเองครับผมครับผมสวัสดีครับ